ในสัปดาห์หน้าครับสัปดาห์ถัดไปครับสัปดาห์ที่ สิบ ถึง สิบสี่ มิถุนายนครับรูปแบบนี้ใครได้เปรียบประกันนะครับอันดับแรกก่อนเนาะ ระบบของเรานะครับอยู่ฝั่ง short ตรงนี้นะครับนะเรากำไรมาประมาณสัก สามสิบ จุดได้โดยประมาณนะครับนะคราวนี้เนี่ย ฝั่งขึ้นเนี่ยมันนับหมายเลขห้านะครับฝั่งลงเนี่ยมันนับหมายเลขสองนะครับนะแต่ว่าฝั่งขึ้นไม่ได้เปรียบแล้วนะครับเพราะห้ามันตันแล้วนะครับมันไม่มี wave เจ็ดนะครับนะมันก็ต้องไม่ลุ้นที่จะต้องเกิด wave สามแต่ wave สามเกิดง่ายไหมก็ไม่ง่ายเหมือนกันนะ wave สามจะเกิดได้ก็ต่อเมื่อ future มี new low นะครับนะตอนนี้เซ็ตทำ new low แล้วแต่ว่า future ยังไม่ทำ new low นะครับนะ new low ที่ว่าอยู่ไหนครับแปดหนึ่งหนึ่งนะครับต้องเห็นราคาปิดหลุดแปดหนึ่งหนึ่งนั่นแหละถึงจะนับ wave สามนะครับนะตอนนี้นะงั้นถ้าลงมานับ wave สามได้จะเป็นผลดีมากนะครับเราที่ hold short กันอยู่นะครับนะเราก็ยังคง short ต่อไปถ้าเกิดขึ้นหมายเลขสามนะครับนะ ใจชื้นได้เลยนะแต่ถ้าเกิดไม่ลงมานับหมายเลขสามฟังนะครับ แต่ถ้าไม่ลงมานับหมายเลขสามฝั่งลงนะครับอ่าแล้วดันนะครับนะปิดเหนือ แปดสามสี่นะครับนะก็คือให้ exit ฝั่ง short ออกมานะครับล็อก profit ได้เลยนะครับถ้าปิดสูงเกินแปดสามสี่ตรงนี้นะที่มันเท่ากันสองตำแหน่งเนี่ยนะครับ double top เนี่ยถ้าปิดเกินนี้ปุ๊บนะครับอ่า exit ฝั่ง short นะครับล็อก profit ก่อนนะครับแล้วเราจะกลับเข้ามาเล่นฝั่ง long นะครับให้รออะไรครับ ให้รออ่า wave สามเขียวปลอดภัยสุดครับอ่าจะกลับมาเล่นฝั่ง long นั้นนะครับรอ wave สามเขียวเมื่อเกิดเมื่อเจอ wave สามเขียวนะครับ long ตรงนั้นแล้ว stop loss ที่สองเขียวนะครับอันนี้จะปลอดภัยที่สุดนะครับนะ จำไว้นะครับนะนี่คือฝั่งแผนของตัว future นะครับอ่าประมาณนี้ครับสวัสดีครับ ผ่านมาแล้วครับหนึ่งสัปดาห์เกิดอะไรขึ้นบ้างกับตัว TFEX นะครับ TFEX week แล้วนะครับเราจบกันไปตรงที่ภาพบริเวณนี้นะครับบอกทุกคนว่า TFEX เนี่ยระบบของเราอยู่ฝั่ง short นะครับมาตั้งแต่ตอนที่ปิดหลุดนะครับฐานของหมายเลขสี่นะครับนะซึ่งการหลุดฐานหมายเลขสี่ตัวนั้นก็ได้ตำแหน่งที่บริเวณนี้พอดีนะครับนะเราก็ได้กำไรมาประมาณสัก สามสิบ จุดแล้วแหละนะครับคราวนี้เนี่ยการที่จะเห็น wave นะครับเรานับฝั่งลงอยู่ใช่ไหมเราเล่นฝั่งลงอะเนาะการที่เราจะเห็นการนับ wave สามก็จะเป็นผลดีกับเรานะแต่มันก็ไม่ง่ายนะการจะนับ wave สามฝั่งลงเพราะมันต้องปิดหลุดฐาน low เดิมคราวที่แล้วปรากฏว่าอะไรครับปรากฏว่ามันก็ยั้งนะครับนะไหลลงมาปิดหลุดฐานของ low เดิมคราวที่แล้วอีกนะครับซึ่งไกลมากนะก็เลยนับเป็น wave สามได้สำเร็จตรงนี้อ่ะก็รวมนะครับนะก็เป็นผลดีกับเราเพราะเรา short อยู่แล้วใช่ไหมครับเรา short มาตั้งแต่ตอนหลุดฐานหมายเลขสี่ก็คือตรงนี้นะครับนะเอาราคาปิดนะครับก็พาทุกคนนะครับเหวี่ยงมาได้ไกลนะครับราวๆสักเกือบเกือบสี่สิบจุดแล้วนะครับณตรงนี้นะครับตั้งแต่บอลที่บริเวณเข้าเงื่อนไข short แล้วก็ run short เข้ามาเพราะว่าคราวที่แล้วจำได้ไหมที่เราบอกว่าถ้าเกิดเราจะ exit ฝั่ง short ก็ต่อเมื่อปิดสูงกว่า high นี้แต่มันไม่ได้ปิดสูงเกิน high นี้นะครับงั้นก็ยังคง hold short ต่อไปก็เลยได้มาประมาณสักสี่สิบจุดได้โดยประมาณอ่ะทุกคนครับคนนี้ในสัปดาห์หน้าครับสัปดาห์ถัดไปครับคุณคิดว่ารูปแบบนี้ใครได้เปรียบกว่ากันนะฝั่งลงนับหมายเลขสามเรียบร้อยส่วนฝั่งขึ้นนับหมายเลขสองนะครับนะเราจะกลับทิศนะครับนะหรือ exit นะครับหรือเราจะ lock profit นะครับในการเล่น short เนี่ยด้วยเงื่อนไขอะไรนะครับนะถ้าไม่เข้าเงื่อนไขนี้ยังคง run short ต่อไปนะครับเราจะกลับเข้ามาเล่นหน้า long เรื่องไขอะไรด้วยนะครับใครสนใจอยากใช้งานระบบนี้นะครับก็สามารถเข้ามาฟังแผนได้ฟรีแล้วก็เปิดพอร์ตใช้งานได้ฟรีด้วยนะครับสวัสดีครับ กำลังเรียนสนุกกันอยู่เลยใช่ไหมครับทุกคน อาจารย์ขอบอกว่าเนื้อหาที่คุณกำลังเรียนอยู่นี้นั้นนะครับเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งในอีกหลาย ๆ เนื้อหาครับที่อาจารย์จะมาทยอยอัปเดตให้ทุกคนได้เรียนเรื่อย ๆ ทั้งหมดนี้ฟรีครับเพียงแค่เปิดพอร์ตผ่านการแนะนำของอาจารย์จิมง่าย ๆ แค่นั้นเองครับนอกจากเนื้อหาการเรียนแล้วนะครับยังมี service ต่างๆ ให้ใช้งานฟรีอีกมากมายครับเช่นพวก alert message ต่างๆครับคอยเตือนภัยเวลาที่ตลาดดีหรือว่าตลาดแย่นะครับทั้งหมดนี้ก็ฟรีอีกเช่นกันครับมาเรียนรู้ไปพร้อมกันแบบยาวๆต่อเนื่องได้เลยครับอยากเรียนต่อใช่ไหมครับเพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ครับหรือพิมพ์คำว่า ดับเบิลยู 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 ดอท open account ดอท trade ไม่ยากเกินไปใช่ไหมครับอ้าวเข้าไปเรียนต่อได้แล้วครับผมพบกันนะครับสวัสดีครับ